สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Nuna Noey Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่เนยก็จะมาเปิดกล่องรีวิว Foundation ออกใหม่นะคะของ Laneige นะคะ มีชื่อว่า Laneige Neo Foundation Matte นะคะ ก่อนที่จะไปดูพี่เนยเปิดกล่องนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพี่เนยด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ดูพี่เนยเปิดกล่องกันไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูพี่เนยลอง Foundation ที่หน้ากันดูบ้างนะคะ น้องคนนี้นะคะมีชื่อว่า Laneige Neo Foundation Matte เอส พี เอฟ สิบหก พี เอ บวกบวกนะคะ สองบวก ตัวนี้ที่พี่เนยเลือกมาเนี่ยเป็นสีเบอร์ ยี่สิบห้า เอ็น หนึ่ง นะคะ สีแทนซึ่งเป็นสีเดียวกับ cushion Laneige ที่พี่เนยใช้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสีเนี่ยมันจะออกมาเหมือนกันไหม เพราะว่าพี่เนยอ่ะสั่งซื้อทางแอป Shopee มานะคะ ตอนนั้นน่ะพี่เนยสั่งซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะคะ วันที่ เก้า เดือน เก้า ซึ่งปกติเนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะมีราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือ ก็จะมีของแถมเป็น Lip Sleeping Mask ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะได้ Water Sleeping Mask ด้วยนะคะ อย่างละสอง สองอันนะคะ ตัวนี้ ที่สำคัญนะคะ พี่เนยก็ได้ราคาที่ถูกกว่านั้นมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่เนยเนี่ย นอกจากได้ราคาพิเศษโปรโมชั่นจาก Laneige แล้วใช่ไหม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ก็ยังจะได้ส่วนลดพิเศษนะคะ ออของ Shopee อีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท แล้วก็ได้ส่วนลดจากทางร้านอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเซตเนี้ยพี่เนยก็จะซื้อมาแค่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเองนะคะทุกคน โห คุ้มมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นขนาด สามสิบ มิลลิลิตร นะคะที่ได้มา Laneige Foundation ตัวนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นโทนเฉดสีเหลืองนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด หก สีด้วยกันซึ่งพี่เนยก็เลือกใช้เป็นสีแทนนะคะ เป็นสีเบอร์ ยี่สิบห้า เอ็น หนึ่ง นะคะ คำเคลมของเขานะคะ เขาบอกว่า เอ่อ Neo Foundation Matte เอส พี เอฟ สิบหก พี เอ บวกบวกตัวนี้นะคะ ก็คือน้องเขาเป็นเนื้อแมตต์ใช่ไหม แล้วก็จะให้การปกปิดที่สูง ให้ผิวที่เรียบเนียน มีสัมผัสที่บางเบานะคะ ไม่หนักผิว ติดทนนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง คุมมันกันน้ำกันเหงื่อแม้ในอากาศร้อนชื้นนะคะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยแล้วกันค่ะ เปิดกล่องออกมาแล้วนะคะ หน้าตาน้องเขาก็เป็นแบบนี้ เป็นกล่องแบบ ดู ดีไซน์แปลกตาดีนะคะ อ๋อ มันเหมือนแบบมันเป็นแม่เหล็กอะค่ะ เพื่อนๆ มันดูดอย่างเงี้ย แต่ว่าอันที่จริงข้างในก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ก็ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร เนาะ แต่ว่าเอ้ยชอบฝานะ เออ ฝาน่ารักดี ฝาดูดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เนยจะมาเทียบเฉดสีที่ข้อมือให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ ทั้ง foundation แล้วก็ cushion นะคะ ที่เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะ เป็นเบอร์ ยี่สิบห้า เอ็น หนึ่ง นะคะ ใช่ไหม ใช่ อุ้ย โอ้ อ๋อ เขาเป็นแบบเนื้อน้ำเลยนะเพื่อนๆ อุ้ย สงสัยจะบีบเยอะไปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือสีของ Foundation นะคะ เบอร์ ยี่สิบห้า เอ็น หนึ่ง แล้วก็อันนี้พี่เนยก็จะใช้สีของ cushion ดูนะคะ ว่าสีจะเหมือนกันไหม เหมือน cushion จะขาวกว่าหรือเปล่าเนี่ย สีเขาไม่เหมือนกันเลยอะ่ะ ดูสิคะ สีแบบของ foundation เขาจะติดเหลืองหน่อยนะคะเพื่อนๆ สีของ cushion นี่คือแบบออกขาวเลยอะ่ะ คิดว่า foundation น่าจะ สีสวยอยู่นะ อันนี้คือพี่เนยทาเซรั่มเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทาครีมกันแดดนะคะเพื่อนๆ จะให้เห็นกันชัดๆเลยอ่ะ นี่นะคะ ข้างนี้ก็คือมีกระค่อนข้างเยอะ มีกระเยอะพอๆกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวจะ แท็บดูหนึ่งชั้นก่อนว่าปกปิดดีหรือเปล่า มีความรู้สึกว่าเนื้อเขาบางเบานะคะ พี่เนยว่าน่าจะปกปิดปานกลางนะ เพราะว่า ก็ยังคงเห็นแบบ สีของกระชัดเจนอยู่นะคะ อันนี้สองข้าง แล้วก็ไม่ตกร่องด้วย เนื้อเขาเป็นน้ำค่ะ สบายผิวจับลงไปแล้วรู้สึกว่ามันแห้งเลยทันทีนะคะ ไม่เหนียวนะคะ รู้สึกว่าใช้ลงไปแล้วก็แมทลงไปเลย แต่ว่า เอ่อ ในตัว ในความรู้สึกของพี่เนยรู้สึกว่า cushion เนี่ยพอทาลงไปแล้วมันแห้งเร็วกว่า สีพอดีเลยอะค่ะ แต่พี่เนยไม่รู้ว่ามันจะออกซิไดซ์มันจะสีมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมันแบบเซ็ตตัวดีแล้วอะ สีมันจะเข้มลงกว่านี้อีกนิดนึงหรือเปล่า อืม พี่เนยชอบสีเขานะ รู้สึกว่าเขาทำออกมาดีนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลย เนี่ยใช้มือเกลี่ยก็ง่ายค่ะ อันนี้คือชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวขอลองอีกชั้นหนึ่ง ถ้าบิ้วสองชั้นจะปกปิดหมดหรือเปล่า ก็ยังปกปิดไม่หมดนะคะ ก็ยังเห็นเป็นรอย เนี่ยรอยกระอยู่เลยอะ จะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนะคะ แต่ว่าสีผิวที่ออกมาก็ดูโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่เนยจะลองไปเซตแป้งดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู finish look กันค่ะ ว่าจะดูเรียบเนียนจะผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือ finish look ที่ได้นะคะ พี่เนยก็ ลงแป้งเบาๆนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าสีผิวดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีความแบบ matte แต่ว่าไม่ matte เท่าตัว cushion นะคะ อันนั้นคือจะรู้สึกว่า matte กว่า แล้วก็จากการเทียบสีนะคะของ foundation กับ cushion ที่เป็นเบอร์เดียวกัน แต่ว่าสีมันจะออกมาคนละโทนกันนะคะ คือ foundation เนี่ยจะออกมาโทนเหลืองกว่า แล้วก็พี่เนยมีความรู้สึกว่าปกปิดในระดับกลางนะคะ ปกปิดน้อยกว่า cushion นะ ในความรู้สึกของพี่เนยรู้สึกว่า cushion เนี่ยปกปิดได้ดีกว่า แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าเบาสบายหน้ากว่านะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายกว่ามาก ผิวดูเป็นธรรมชาติกว่าด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆแล้วกันค่ะ เดี๋ยวพี่เนยจะลองมาทดสอบดูกับแมสนะคะ ว่าจะติดแมสหรือเปล่า อันนี้นะคะ ที่ติดแมสออกมาก็จะมีแต่ลิปนะคะ ลองถูๆ เพราะว่าบางทีเวลาเราเราใส่แมสแล้วก็พูดพูดพูดด้วยใช่ไหมคะแมสมันก็จะขยับขึ้นลงขึ้นลง ไม่มี foundation ติดแมสออกมาเลยค่ะมีแค่แบบแป้งที่พี่เนยแบบใช้แปรงแบบว่าปัดปัดหน้านิดๆหน่อยๆนะคะ พี่เนยคิดว่ามันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะคะส่วนแบบ glow เนี่ยพี่เนยไม่แน่ใจว่ามันจะติดแมสหรือเปล่าแต่ว่ามั่นใจว่าตัวสีฟ้ารุ่น matte เนี่ยไม่ติดแมสแน่นอนทั้งแบบ cushion แล้วก็ foundation รู้สึกว่าประทับใจค่ะตัวนี้ ถ้าหมดแล้วพี่เนยซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะก็คือพกพายากไปหน่อยนะคะเพราะว่ามีขนาดใหญ่แต่ว่าถ้าแบบเฉพาะตัวข้างในเนี่ยเล็กก็พกง่ายอยู่เพียงแต่ว่าหัวมันอาจจะเปื้อนตัว foundation ออกมาด้วยนะคะอาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ที่สำคัญพอใส่ฝาเข้าไปอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะมันไม่เหมือนกับตัว cushion นะคะรู้สึกว่าพกง่ายแล้วก็เบาด้วยนะคะ ก็ถ้าไปเที่ยวพี่เนยคงใช้ตัวนี้แหละพกไปแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ที่บ้านออกไปเดินห้างออกไปอะไรเงี้ยไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ได้ไปนอนค้างที่ไหนก็คงจะใช้รุ่นนี้แน่นอนนะคะประทับใจมากๆค่ะ และนี่ก็คือการรีวิว Laneige Neo Foundation Matte ทั้งหมดของพี่เนยนะคะรอบหน้าเนี่ยพี่เนยจะมาเปิดกล่องรีวิวอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ ก็วันนี้ขอตัวก่อนละค่ะเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ